ต่อไปนะครับข้อที่ 1.2 นะ 1.2 ให้ a 2มานะครับ ไม่ได้ให้ a 1นะ ให้ a 2มาว่ามันเท่ากับ 6 นี่เราก็ต้องไปดูก่อนว่า a 2เนี่ยนะครับท่านเป็นอนุกรมเรขาคณิต a 2เราเขียนในรูป a 1ได้นะครับ ตัวนี้เขียนเป็น a 1คูณ r นะเท่ากับ6นะครับ a 1 r เท่ากับ6แล้วครูต้องการ a 1อย่างเดียวครูก็ย้าย r ไป เพราะฉะนั้น a 1ก็เท่ากับ 6 ส่วน r นะครับ แล้วครูก็เก็บตัวนี้ไว้นะอันนี้ 6 ส่วน r นะ ต่อไปจากสูตรที่รู้นะครับ s t เนี่ยเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r แทนค่า s t แทนด้วย 24 นะครับ เท่ากับ a 1แทนด้วย 6 ส่วน r หารด้วย 1 ลบ r นะครับ แล้วเราก็จับคูณนะครับ จับตัวนี้คูณขึ้นไปนะก็จะเป็น 24 ลบ 24r เท่ากับ 6 ส่วน r จากนั้นเอา r คูณไขว้ไปทางนี้อีกนะครับ ก็จะเป็น 24r ลบ 24r กำลังสองเท่ากับ 6 แล้วย้ายนะครับทั้งหมดไปรวมอยู่ที่เดียวกันนะย้ายทั้งหมดไปรวมที่เดียวกันเพราะเป็นสมการกำลังสองนะครับ ก็จะได้ 0 เท่ากับ 24r ยกกำลังสองลบ 24 บวกลบ 24 บวก 24r ขอโทษทีครับนะครับ แล้วก็บวกด้วย6นะเท่ากับ 0 จากนั้นแก้สมการทำยังไงครับ แบ่งเป็น 2 วงเล็บถูกไหมครับ แบ่งเป็น 2 วงเล็บ แต่ก่อนจะแบ่งเนี่ยครูเห็น 24 นะครับ ครูเห็นตัวเลขมันเยอะเนาะ24 24 แล้วก็ 6 มันสามารถตัดกันได้นะครับ ครูตัดใหม่นะเอา 6 หารตลอด หาร 6 ให้หมดเลยนะครับ นี่ก็หาร 6 หมดเลย พอหารเสร็จแล้วมันก็จะได้อะไรครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น0 เท่ากับ 6 4 24 4r กำลังสองลบด้วย 4 บวก 1 แล้วเราแยก 2 วงเล็บครับ เท่ากับ 0 4 ก็แยกเป็น 2r คูณกับ 2r นะครับ อันนี้ก็ 1 คูณกับ 1 พจน์กลางอ๋อพจน์กลางมีตัว r ด้วยนะครับขอโทษทีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น ลบกับลบนะครับใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลโอเคตรงเพราะฉะนั้นได้ r เท่ากับ หาค่า r โดยเอาตัวนี้ไปหา นะครับ เอา2r ลบ1ไปเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ค่า r ออกมา r ก็เป็นเศษ1ส่วน2นะครับเมื่อได้ r เป็นเศษ1ส่วน2ก็อนุกรมก็ตอบเข้าไปนะครับ อนุกรมนี้คือ ก็เริ่มจาก a 2 a 2 a 1ยังไม่รู้รู้ a 2 a 2คือ6นะครับ a 3ก็ไม่รู้ แต่เรารู้ว่า มันต้องเป็น a 1นะครับคูณกับ r a 2คูณ r ไม่ใช่ a 1คูณ r นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็บวกด้วย3นะครับเอา1ส่วน2คูณ6ก็ได้3ข้างหน้าก็ต้องเป็น12 12บวก6บวก3นะครับแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็คืออนุกรมนะครับ